สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลิจะมาแนะนำนะ review ให้ดูเลยนะคะ เป็นที่ล้างฟองน้ำนะ คือลิเอามาล้างแปรงด้วยนะคะ ก็คือเขาบอกว่าล้างฟองน้ำกับพับนะ แต่ว่าเอ้ยมันล้างแปรงได้สะอาดเหมือนกันลิก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะ ของ Daiso นะคะ หกสิบ บาทนะ ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะนี่ที่ล้างแปรงนี้ แล้วก็มีขนาด แปดสิบมิลลิลิตร นะ ใช้ได้นานพอสมควรเลยนะคะ น่าจะประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะ แปรงที่ลิเอามาทดสอบวันนี้นะคะ เป็นของ Real Technique นะ แล้วก็ฟองน้ำของ Real Technique เหมือนกัน ชอบใช้ของยี่ห้อนี้เพราะมันใช้ดีนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ลักษณะน้ำยาเขานะคะ จะเป็นใสๆนะ ก็ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไป คล้ายๆน้ำยาล้างจานเลยนะ ใส่น้ำยาไปในแก้วนะ แล้วก็ใช้แปรงเนี่ยจุ่มน้ำเปล่านิดนึง เพื่อให้มันมีความแบบว่าเออแบบ ขลุกขลิกอะชุ่มชื่นนะคะเวลาวนๆๆแล้วจะได้เออแบบมันไม่เหนืดเกินไป ก็เห็นได้เลยว่าเฮ้ยมันใสแบบมันดูขาวขึ้นแบบในครั้งแรกเลยนะ ถึงคิวของฟองน้ำบ้าง ฟองน้ำนี่ ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันคงล้างไม่ออกแล้วแหละ แต่พอแบบล้างออกมาแล้วเฮ้ยตกใจมากเลยนะ คือแบบหุยรองพื้นนี่ออกมาอย่างเข้มข้นเชียว เป็นคาปูชิโน่เลย ก็นะคะฟองน้ำนะคะล้างรอบแรกนี่คือจะเห็นว่ายังมีรอยนะคะรองพื้นต่างๆอยู่ แต่ก็สะอาดขึ้นมาได้เยอะเลยนะคะ จากรอบแรก อ่ะ มาเริ่มการล้างรอบที่สอง น้ำนะคะ ที่ล้างออกมาเนี่ยจะมีความแบบเป็นน้ำตาลอยู่นิดนึงนะ แต่ก็จะเห็นได้ว่าสะอาดกว่ารอบแรกขึ้นเยอะเลย ก็สะอาดขึ้นนะคะ ดูใสสะอาดขึ้น แต่ก็ยังมีสีขุ่นๆอยู่นะ เรียกว่าก็ล้างประมาณสามครั้งนี่ก็คือกำลังดีแล้วนะคะ สะอาดแล้ว แต่ว่าใครจะล้างสี่รอบก็ได้นะ แต่ว่าลิก็เฮ้ยโอเคแล้วมันสะอาดแล้ว สำหรับฟองน้ำนะคะ ถ้าแบบว่าเป็นรองพื้นที่แบบว่าเราแบบใช้มานานแบบเข้มๆเนี่ยเอาไม่ออกนะ เพราะว่าบางทีแบบว่า มันโดนไปแล้วตั้งแต่แรกๆแล้วมันก็แบบเอาไม่ออกเพราะว่าตอนนั้นคือไม่ได้ใช้พวกน้ำยาอะไรเงี้ยใช้แค่สบู่มันก็ออกแค่นั้นก็เหมือนกับมันฝังลึกแล้วนะ แต่ก็ผลลัพธ์ที่ได้นี่คือพอใจมากนะคะ พอมาเจอน้ำยานะลิรู้สึกว่าลิขยันล้างมากยิ่งขึ้นเลยนะคะปกติก็ขยันขยันนะอาทิตย์ละครั้งแต่ว่าเฮ้ยพอมาเจอแล้วมันแบบมันไม่ขี้เกียจเลยอะก็นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากได้น้ำยาล้างแปรงดีๆ ซึ่งอันนี้ถูกด้วยนะ หกสิบ บาท ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ไงก็ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ